ตัวปัดนะคะ ปรัชญพรวรนันท์ค่ะ ก็ปัจจุบันเป็นอาจารย์พิเศษนะคะ แล้วก็เป็นนักศิลปะบำบัด แล้วก็ปัจจุบันก็เปิดสตูดิโอชื่อว่า Studio Persona ค่ะ ที่เป็นพื้นที่สำหรับการทำศิลปะทั้งกระบวนการสำหรับรายบุคคล แล้วก็ศิลปะกลุ่มที่มีกระบวนการหลากหลายนะคะ ก็พอฟังคำว่านพเก้าแล้วเนี่ยค่ะ ก็มานึกถึงกิจกรรมนี้เนาะ อย่างแรกเลยคือเรื่องของสี การที่เราจะวาดเนี่ย เราจะวาดเป็นรูปของสายรุ้งนะคะ หรือว่าครึ่งวงกลม คราวนี้ symbolic ของการมี shape ที่เป็นครึ่งวงกลมเนี่ยคือเกี่ยวกับเรื่องของ protection นะคะ ซึ่งทำให้ปัดรู้สึกว่าบางครั้งเราใส่ jewelry หรือว่าเรา relate กับความเป็นนพเก้าได้เนี่ยคือสัญลักษณ์ของการคุ้มครอง หรือว่าเป็น symbolic ที่ดีทางความรู้สึกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็มองว่าเป็นการเชื่อมโยงกันเนาะ ส่วนการทำกิจกรรมนี้เนี่ยปัดก็จะเลือกสีที่ปัดชอบแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เราผ่อนคลายนะคะ ก็คือสีน้ำเงินนะคะ ที่รู้สึกเหมือนแบบท้องทะเลอะไรเงี้ยเหมือนท้องฟ้า อีกอันนึงก็คือสีเขียว ซึ่งรู้สึกว่าเป็นตัวแทนจากธรรมชาติค่ะ ก็การเริ่มต้นทำกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือเราจะใช้อย่างอันนี้ปัดก็จะใช้เป็นสี เทียนของเด็กๆ ซึ่งมันจะแท่งใหญ่กว่า คราวนี้การจับก็จะจับทั้งสองมือเลยแน่นๆนะคะ แล้วเวลาเราวาดเนี่ยเราจะวาดทั้งสองด้านนะคะ สิ่งที่เราจะทำกันต่อไปเนี่ยก็คือภายใต้นี้ค่ะ ในพื้นที่ของสายรุ้งเนี่ยก็คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ protect เอาไว้นะคะ จะทำในรูปแบบของการเขียนลงไปก็ได้ หรือว่าจะวาดรูปสิ่งที่เรารู้สึกว่าอยากจะให้สายรุ้งเนี้ยค่ะ เป็น protection ของสิ่งที่เราอยากจะปกป้องเอาไว้นะคะ กิจกรรมนี้ค่ะก็คือเราโฟกัสที่การเคลื่อนไหว ที่เป็นรูปแบบง่ายๆ เหมือนเมื่อกี้ปัดวาดรูปเป็นเครื่องวงกลม โดยที่โฟกัสแค่การเคลื่อนไหวให้รู้สึกว่าร่างกายเราได้มีการจัดการตัวเองให้มากขึ้น และยิ่งเราเคลื่อนไหวนานเท่าไหร่ค่ะ เรายิ่งจะรู้สึกสัมผัสได้ถึงความรู้สึกผ่อนคลายที่เกิดขึ้นข้างในมากขึ้น คราวนี้เราจะมาโฟกัสอยู่ที่พื้นที่ข้างในบ้างค่ะ พื้นที่ข้างในก็คือสิ่งที่เราอยากจะ protection อย่างปันรู้สึกว่าปันก็อยากจะวาดเป็นต้นไม้ค่ะ เพราะรู้สึกว่าเราอยากใกล้ชิดธรรมชาติเนาะ ก็สิ่งที่ปัดเขียนอยู่นะคะ ตรงนี้ก็คือมีคำว่า family friends health kindness love แล้วก็ earth ค่ะ ก็คือทุกๆคำเนี่ยมีความหมายกับปัดมาก เป็นสิ่งที่เป็น keyword ที่เราอยากจะปกป้องเนาะ แล้วก็อยากจะให้รู้สึกว่าโอเคในสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยอยากให้ทุกคนปลอดภัย ในขณะเดียวกันรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยเราต้องการ kindness แล้วก็ความรัก ความรักก็จะทำให้เรารู้สึกอ่อนโยน ส่วนสิ่งสุดท้ายสำคัญมากก็คือคำว่า earth นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยโลกก็เผชิญกับหลายวิกฤตนะคะ แล้วก็หวังว่าโลกเองก็สามารถที่จะเยียวยาตัวเขา จริงๆโลกมีพลังในการเยียวยาตัวเองอยู่แล้วนะคะ เหลือแค่เพียงใช้เวลา แล้วก็หวังว่าโลกจะฟื้นฟู ธรรมชาติจะกลับมาสมบูรณ์ รวมถึงสุขภาพและโรคระบาดทุกๆอย่างก็จะหายไปนะคะ แล้วก็เกิดความเปลี่ยนแปลงให้ธรรมชาติกลับมาสมดุลอีกครั้งหนึ่งค่ะ